เอาละมาดูพี่น้องวันอาทิตย์กันค่ะในวันพรุ่งนี้จะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษ พี่น้องวันอาทิตย์นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะปรับเปลี่ยนโยกย้ายในเรื่องที่อยู่อาศัยบ้านช่องในเรื่องของหน้าที่การงานและเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ในเรื่องเงินก็จะมีหมุนเข้ามาค่ะพี่น้องขาขายของดีนะคะขายของดีเจเจรจาเป็นเงินเป็นทองนะคะทำอะไรมีเม็ดกำไรเข้ามานะคะได้ผลกำไรแล้วนะคะพี่น้องขานะแต่สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านป้าหมอคิดว่าน่าจะกลุ้มอยู่เนาะยังเครียดอยู่นะคะยังมีปัญหาหลายหลายเรื่องที่เก็บเอาไว้และก็นอนไม่หลับนะเห็นไหมคะนะอ่าฉะนั้นแล้วพี่น้องขาไพ่โชว์ดีในวันพรุ่งนี้นอนให้หลับซะคืนนี้นะคะทุกอย่างแก้ปัญหาได้ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ค่ะอย่าได้กังวลเลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขที่เคยได้รับโชคลาภจะหมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งสี่สามแปดค่ะหนึ่งสี่สามแปดค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ คราวนี้มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันจันทร์ก็ยังคงเป็นนะคะราชาไม้เท้าอยู่ก็คือยังง่วนอยู่กับการงานโปรเจกต์งานนะคะในส่วนของกิจการก็ดูดีนะคะพี่น้องวันจันทร์หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยเสนียดจันใดไม่มีนะคะจบในเรื่องร้ายๆนะทำนายแค่เคล็ดให้หน่อยค่ะแต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้คือเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้อาหารเป็นพิษกระเพาะอาหารอักเสบนะคะภูมิแพ้ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะนะอันนี้ระมัดระวังเป็นอย่างดี ส่วนไพ่ The World นะคะพี่น้องค่ะเนาะพี่น้องวันจันทร์เริ่มเดินใหม่นั้นป้าหมอคิดว่าลงตัวแล้วก็ดีนะคะขึ้นในหลายเรื่องเลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นงานเงินและก็บริวารนะคะอ่าฉะนั้นแล้วพี่น้องวันจันทร์นะคะก็จะได้กังวลนะคะเออเริ่มดีขึ้นในทุกเรื่องตามลำดับค่ะและรอข่าวเรื่องอะไรอยู่ในวันพรุ่งนี้ก็จะได้รับข่าวดีค่ะพี่น้องค่ะนะโดยไพ่หกไม้เท้ารองานก็จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะอืมนี่อย่างนี้เลยแล้วก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางออกนอกพื้นที่ยังไม่มีเปลนด้วยนะคะนี่ไปแหละทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะดูว่าน่าจะประสบความสำเร็จค่ะพี่น้องวันจันทร์ค่ะเอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนมาจากนะคะเลขประจำตัวของเราเองค่ะเลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งสามนะคะแล้วก็สองหกค่ะหนึ่งสามสองหกค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันอ่ะกลุ่มเครียดเรื่องอะไรเอ่ยคะอ่ามีความรู้สึกว่ากังวลตึงเครียดนะคะนี่แล้วก็เซ็งกับบริวารมากเลยนะคะในวันพรุ่งนี้ดูว่า ไม่สบายใจไม่สบายอกสบายใจและก็กังวลในส่วนของบริวารนะคะ และก็นะคะเล็งเงินอยู่ก็มีเม็ดเงินเข้ามาค่ะพี่น้องค่ะเล็งเงินอยู่ก็มีเม็ดเงินเข้ามานะคะเล็งวิธีการหาเงินก็มีเม็ดเงินเข้ามาแล้วค่ะพี่น้องวันอังคารขานะเออแล้วก็ลงมือหาได้เลยค่ะพี่น้องค่ะมีเงินกองอยู่จริงนะคะนี่ทุกอย่างมีความรู้สึกว่ารอรีรอจังหวะรอโอกาสแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจนะคะอันนี้เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับตัวเองเป็นหลักค่ะไม่ได้เกี่ยวกับบริวารแต่อย่างใดนะคะพี่น้องวันอังคารเนาะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะก็มาจากนะคะเลขที่เราเฝ้าด้วยความเพียรค่ะ เลขหน้าไพ่เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งแปดนะคะแล้วก็สี่เจ็ดค่ะหนึ่งแปดสี่เจ็ดค่ะพี่น้องวันอังคารขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างค่ะ สำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันนะพุธกลางวันมีเงินเข้ามือค่ะนะคะมีเงินเข้ามือนะคะนี่เงินดีขึ้นการเงินดีขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็เซนส์พิเศษแรงๆนะคะพี่น้องค่ะนะลางสังหรณ์แม่นๆในทุกเรื่องอ่ามีพรสวรรค์มีความคิดสร้างสรรค์มีไอเดียนะในวันพรุ่งนี้นะดูว่าบางท่านนั้นอ่อนแออ่อนเพลียนะคะควรที่จะพักผ่อนพักร่างบ้างนะคะนี่อย่างนี้เลยนอนนิ่งๆนะคะทำงานหนักๆนี่เห็นไหมคะนะยังไงแล้วเนี่ยนะคะควรที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นหลักค่ะพี่น้องค่ะนะโชว์เรื่องเดียวคือเรื่องของสุขภาพค่ะส่วนเรื่องของการงานนะบางท่านก็งานหนักอยู่นะแต่เคลียร์ได้นะคะอืมเคลียร์ได้เอาไหวเอาอยู่เอารอดด้วยสิบไม้เท้าค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขนะคะสอง สี่แล้วก็หนึ่งศูนย์ค่ะสองสี่หนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องวันพุธกลางวันขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนบ้างค่ะสำหรับพุธกลางคืนนั้นเออนะคะ หนึ่งไม้เท้านะก่อนหน้านี้อาจจะมีโอกาสนะคะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเริ่มงานใหม่เริ่มกิจการใหม่นะคะแต่สำหรับบางท่านในวันพรุ่งนี้ดูว่างานยุ่งเคลียร์งานยังไม่เสร็จนะคะเพิ่งจะต้นเดือนนะคะอ่าที่ผ่านมาก็ยังเคลียร์ไม่เสร็จและยังมีความรู้สึกว่าขัดแย้งกับบริวารหน่อยนึงอะไรก็พี่น้องวันพุธกลางคืนก็อยากจะออกพักผ่อนละนะคะเคลียร์งานให้เสร็จและพักผ่อนนะคะวันสงกรานต์นะยาวๆหยุดยาวๆไปนะคะส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ยังคงโอเคอยู่ทุกอย่างประคับประคองก็ค่อยเดินนะคะและก็ตั้งดีในทุกเรื่องค่ะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขพาหนะของเราค่ะที่เราใช้อยู่บ่อยๆค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่ง ห้าศูนย์สี่หนึ่งห้าศูนย์สี่ค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวัน พฤหัสบดีบ้างค่ะ พี่น้องวันพฤหัสบดีพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภมานะคะไพ่ตัวตนดีมากเลยเรื่องเงินรวยละรวยและนะคะขอเครดิตไว้ก็จะได้รับนะคะอนุมัติอ่าว่าอย่างนั้นมีคนช่วยเหลือเรื่องเงินเรื่องเงินทุนนะคะอืมนะนะคะฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีดีเวอร์นะคะในวันพรุ่งนี้และอาจจะเดินทางออกนอกพื้นที่ยังไม่มีแปลนนะคะเอออย่างเร่งด่วนด้วยนะขับรถขับราระมัดระวังค่ะในวันพรุ่งนี้อย่าขับรถเร็วแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ตัดสินใจอะไรต้องใช้ข้อมูลและเหตุผลนะคะอย่าพูดอะไรแบบลอยๆแบบเด็กๆนะเออมันจะทำให้เราเสียเขาเรียกว่าเสียเครดิตได้นะคะพี่น้องค่ะเนาะในเรื่องของคำพูดเป็นหลักค่ะในวันพรุ่งนี้ค่ะพี่น้องค่ะนอกนั้นดีเยี่ยมเลยค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับคนรักคู่รักของเราค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งเก้านะคะแล้วก็ห้าสี่ค่ะหนึ่งเก้าห้าสี่ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันศุกร์นะคะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองการเงินดีขึ้นนะคะมีบริวารซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันศุกร์เป็นอย่างดีมีโอกาสร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะเน่ทำยอดขายถึงฉลองมงคลสมรสได้ด้วยค่ะแต่ในวันพรุ่งนี้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงนะคะพี่น้องคะทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบไม่ได้นะคะพี่น้องนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็แล้วแต่นะคะในกรณีที่มีคู่อยู่แล้วก็เราจะนะคะรับคนอื่นเข้ามาอยู่ในใจนี่ดูว่ามันไม่ได้นะคะนี่ต้องหลีกเลี่ยงนะคะสำหรับเดวิลขึ้นเนี่ยทำนายได้ในลักษณะแบบนี้ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขหนึ่งห้านะคะและก็สามหนึ่งค่ะหนึ่งห้าสามหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะพี่น้องวันเสาร์ได้เงินหรือเปล่าคะก่อนหน้านี้นะนะคะเก้าเหรียญมีเงินเข้านะคะรวยนะคะแต่วันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าเป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกหลานอะไรประมาณนี้แล้วก็มีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายที่จะขยับขยาย ในส่วนของ การที่จะทำในกิจการอะไรก็แล้วแต่ก็ลงมือทำสักเรื่องหนึ่งค่ะนะส่วนเรื่องการเงินมีการเตือนนะบอกว่ามีเงินเข้าก็จริงแต่ยังคงเป็นเงินหมุนอยู่นะคะพี่น้องวันเสาร์นะดังนั้นบริหารจัดการการเงินให้ดีค่ะไม่งั้นเราจะช็อตเงินอีกนะคะพี่น้องค่ะนะเอาเป็นแบบนี้กันค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขประจำตัวของเรานั่นเองค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขอะไรคะมีเลขเก้าหกนะคะแล้วก็เจ็ดสองค่ะเก้าหกเจ็ดสองค่ะพี่น้องค่ะขอให้เฮงๆค่ะป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้งแปดวันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะสวัสดี